ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวปัญญาสิพามาเอาบุญนำกันพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ อันตรงหลังคาแดงๆพี่น้องครับ ที่ตรงนี้นะอันไอเป็นวัดเด้พี่น้องครับ สมัยก่อนแต่ก่อนพี่น้องครับ เป็นที่ไฮ่ที่นาของอันแม่บ่าวปัญญานี่แหละพี่น้องครับ พอดีแม่เล่าอันถวายให้วัดพี่น้องครับ ถวายให้เพิ่นสร้างวัดพี่น้อง พอดีพระอาจารย์เพิ่นมาจากอันทางอื่นพี่น้องครับ เพิ่นเลยมาขอที่แม่ก็เลยได้ถวายให้เพิ่นพี่น้องครับ ก่อนถวายนี่แม่เราก็มาปรึกษาลูกเด้พี่น้อง มานั่งประชุมกันมันเถาะเราก็เลยว่าหำๆแม่สิถวายอันที่ให้เพิ่นอาจารย์มาสร้างวัดนี่ลูกเต้าสิมีผู้ใดขัดขวางขัดขวางบ่ลูกเต้าทุกคนก็อนุโมทนาบุญยินดีนำกันพี่น้องครับก็เลยเพิ่นได้ได้มาสร้างวัดพี่น้อง ครับพ่อมาสร้างวัดก็อัศจรรย์เด้พี่น้องครับสร้างบ่ทันดนพี่น้อง ครับกุฏิกุตังก็เต็มพี่น้องครับ แล้วก็มีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมเรื่อยๆพี่น้องครับ อ่าก็มีความชุ่มเย็นนะพี่น้องเนาะครับเนาะครับแต่ก่อนอันหน้าบ่าวปัญญาพี่น้อง มันเป็นคล้ายๆหน้าห้างมาพี่น้องครับบ่มีคนเฝ้าเป็นพี่น้องครับ มันเป็นหน้าอันติดหมู่บ้านพี่น้องครับ แต่ว่าบ่มีคนอยู่บ่มีคนเฝ้าบ่าวปัญญากับแม่กับน้องก็เข้าไปอยู่ในอำเภอเบิดพี่น้องครับก็สิมีคนมาวุ่นวายพลุกพล่านแน่พี่น้องครับคล้ายๆว่าอาจสิเป็นแหล่งมั่วสุมก็ได้พี่น้องพ่อตะวัดมาอยู่พี่น้องครับ พระอาจารย์มาอยู่พี่น้อง ความสงบกลับมาพี่น้องครับความวุ่นวายก็บ่มี จากคนเคยมาวุ่นวายมาพลุกพล่านก็บ่มีคนมาใกล้พี่น้องครับ เอ้บ่าวปัญญาว่าก็ถือว่าอันเป็นบุญท่านตายเด้พี่น้องเนาะครับ แล้วก็อ่าที่วัดตรงนี้พี่น้องครับ มันมีสาน้ำนะพี่น้องครับ มีสาน้ำอยู่ตรงนี้พี่น้อง สาน้ำใหญ่เด้พี่น้องครับตรงนี้สาน้ำใหญ่ ซึ่งอ่าพระอาจารย์เพิ่นก็เลี้ยงปงเลี้ยงปลาไว้ครับ พี่น้องครับ ให้คนมาเบิ่งพี่น้องครับปลาก็หลายหลายพี่น้องครับเลี้ยงไว้บ่าวปัญญาก็มาปล่อยอยู่หลายตัวอยู่พี่น้องครับปลาตรงนี้ แล้วก็ยามมื้อเช้าครับพระอาจารย์เราก็บิณฑบาตอยู่แถวๆใกล้ๆเลยพี่น้องครับบ่าวปัญญาก็คิดว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่ดีที่ประเสริฐเนาะแม่เราได้คิดได้อ่านพี่น้องครับ เพราะว่าหายากได้พี่น้องครับ อันสิท่านที่เขาวัดนี่พี่น้องครับบ่าวปัญญาก็เลยว่ามันเป็นการอันต่ออายุพระศาสนานะพี่น้องเนาะครับ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลแก่ครอบแก่ครัวพี่น้องครับ และบ่าวปัญญาก็สังเกตได้พี่น้อง ตั้งแต่อันแม่เล่าถวายที่เขาวัดนี่พี่น้องครับ ครอบครัวบ่าวปัญญาก็ดีเด้พี่น้องครับ ทั้งน้องก็ดี ทั้งบ่าวปัญญาก็ดี ทุกคนในครอบครัวดีเบิดพี่น้องครับ แล้วก็ส่งผลส่งบุญให้ลูกเต้าก็ดีเบิดพี่น้องครับ เออเหตุการณ์เหตุงานก็ดีพี่น้องบ่าวปัญญาว่า มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เด้พี่น้องนะครับเนาะ ซึ่งบางคนก็คิดว่าโอ้สิทานให้วัดหยังอันวัดเพิ่นบ่อึดบ่อยากแล้ว คือบ่ทานให้โรงพยาบาลพี่น้องครับบ่าวปัญญาก็เลยบอกว่า ท่านให้วัดท่านให้โรงพยาบาลมันก็ได้บุญคือกันแหละพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นหยังบ่าวปัญญาท่านให้วัด เพราะว่าอันที่แปลงนี้นะครับ พี่น้องครับ มันอยู่ใกล้ครับพี่น้องมันอยู่ใกล้หมู่บ้านครับก็เลยต้องเลือกว่าสิทานให้อย่างใดพี่น้องครับ พอทานให้อันวัดนี้เพิ่นก็ได้พัฒนานะพี่น้องเนาะครับ มันจำเป็นก็กันพี่น้องแล้วก็วัดตัวนี้ก็สิเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมพี่น้องเป็นการฝึกฝนเป็นการหัดอ่าขัดเกลากิเลสพี่น้องครับ เมื่อคนเข้าวัดพี่น้องครับทำความดีทำบุญกุศลพี่น้องครับ จิตใจเขาดีพี่น้องพอเขาดีแล้วพี่น้องครับเขากะ ไปทำประโยชน์ครับให้แก่บ้านแก่เมืองพี่น้องครับบ่มีทุกข์บ่มีโทษครับแล้วก็ทำให้เขาเป็นคนดีเป็นคนมีบุญวาสนาพี่น้องครับบ่าวปัญญาก็เลยว่าเออตัวนี้มันจำเป็นพี่น้องครับจำเป็นหลายๆแหละพี่น้องครับเพราะว่าอยู่แถวนี้ก็อันวัดวาอารามก็บ่ใครมีพี่น้องครับฉะนั้นพระอาจารย์ลำมาขอก็เลยโอ้ ถือว่าเป็นอานิสงส์เป็นบุญใหญ่นะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับอันผู้ใดได้เห็นคลิปเห็นคลิปของบ่าวปัญญาพี่น้องครับเด้อได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านพี่น้องครับได้บุญกับบ่าวปัญญาเท่าๆกันนะพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อครับเด้อพี่น้องครับสาธุ